เพื่อนๆหลายคนถามมานะคะว่าในเรื่องการกู้ยืมเงินกัน ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ จะฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่เพียงใดนะคะ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปนะคะ จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ จึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ ดังนั้นถ้าเราให้เพื่อนคนอื่นนะคะ ยืมเงินเกินกว่า 2,000 แล้วเราไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ แบบนี้ฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันมีเรื่องพระราชบัญญัติธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ได้บอกว่าห้ามศาลปฏิเสธการรับฟังพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นการกู้ยืมเงินกันนะคะ ผ่านทางแชท Messenger ผ่าน LINE ก็ตาม หรือผ่านช่องทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ ถ้ามีข้อความว่าขอกู้ยืมเงิน ขอยืมเงินนะคะ แล้วก็มีหลักฐานว่าเราโอนเงินเป็นสลิปโอนเงินไปให้กับผู้ยืมนะคะ แบบนี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานฟ้องร้องบังคับคดีได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ